สมาคมฟุตบอลไทยกำลังเผชิญหน้ากับลูกนรกเจแปนเวย์ที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันคืออะไรทำไมกระแสแฟนบอลถึงพูดถึงอย่างหนักในช่วงหลังและทำไมเรื่องนี้ถึงเกี่ยวพันโดยตรงกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าของทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ในรายการชิงแชมป์เอเชียยุคหลังๆความจริงแล้วปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวันแต่เป็นผลพวงจากระบบที่ผิดพลาดสะสมมาหลายปีและการเดินตามแนวทางแบบญี่ปุ่นโดยไม่มองโครงสร้างพื้นฐานตัวเองว่าพร้อมหรือไม่ทำให้สมาคมฟุตบอลต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ แทบทุกครั้งที่เปลี่ยนผู้บริหารหรือเปลี่ยน นักโค้ชผลที่ตามมาคือทีม U ยี่สิบสาม ซึ่งควรเป็นกำลังหลักอนาคตกลับไร้อนาคตอย่างที่เห็นในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา แนวคิด เจแปนเวย์ ถูกนำมาใช้กับวงการฟุตบอลไทยด้วยความหวังว่าจะยกระดับความเป็นมืออาชีพเลียนแบบระบบญี่ปุ่น ที่ประสบความสำเร็จทั้งระดับสโมสรและทีมชาติแต่สิ่งที่หลายคนลืมคิดคือญี่ปุ่นใช้เวลามากกว่า สามสิบ ปีกว่าจะสร้างระบบเยาวชนสถาบันโค้ชโครงสร้างลีกและวัฒนธรรมฟุตบอลให้เข้มแข็งจนยืนระยะระดับโลกได้ในขณะที่ไทยกลับเลือกนำเพียงรูปแบบภายนอกมาใช้เช่นการจัดการแบบเข้มงวดการเน้นระเบียบวินัยการใช้โค้ชผู้บริหารญี่ปุ่น และการบังคับใช้โมเดลการฝึกซ้อมแบบญี่ปุ่นโดยไม่ปรับให้เข้ากับพื้นฐานนักเตะไทยผล สุดท้ายจึงกลายเป็นการลอกแบบที่ไม่เข้ากับตัวตนและเกิดช่องว่างระหว่างแนวคิดกับความจริงในสนาม นักเตะไทยจำนวนมากถูกฝึกให้เล่นแบบญี่ปุ่น ทั้งระบบเกมรุกเกมรับความเร็วของการเคลื่อนบอลแต่ลืมว่า เราไม่ใช่นักเตะที่เติบโตมาจากระบบโรงเรียนอะคาเดมีแบบญี่ปุ่นที่มีความฟิตและวินัยสูงตั้งแต่เด็กทำให้เมื่อใช้แนวคิดญี่ปุ่น เต็มรูปแบบ ในระดับ U ยี่สิบสาม ปัญหาที่เกิดขึ้นคือนักเตะไม่สามารถเล่นได้ต่อเนื่อง เก้าสิบ นาทีตามแบบที่โค้ชต้องการการปรับตัวทางแท็กติกไม่ทันและระบบโดยรวมไม่เข้ากับจุดเด่นนักเตะไทยเช่นเทคนิคเฉพาะตัวการเล่นลูกเลี้ยงหรือการหาพื้นที่เล่นในสไตล์อาเซียนแบบเดิมผลลัพธ์คือทีมชาติไทยกลายเป็นทีมที่พอยอ ยามเล่นแบบญี่ปุ่นแต่ได้คุณภาพที่ไม่ถึงและเสียเอกลักษณ์แบบไทยไปพร้อมกัน ยิ่งไปกว่านั้นปัญหาสำคัญที่สุดคือการนับหนึ่งใหม่ของสมาคมฟุตบอลไทยในทุกช่วงเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดขึ้นแทบทุก สามถึงสี่ ปีเมื่อผู้บริหารใหม่เข้ามาก็มาพร้อมแนวคิดใหม่โค้ชใหม่ระบบใหม่การเฟ้นหานักเตะใหม่ส่งผลให้ทีม U ยี่สิบสาม ต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์เสมอไม่เคยมีความต่อเนื่องในการพัฒนานักเตะที่สร้างไว้ก็ถูกทิ้งกลางทางระบบฝึกที่ใช้เวลาก็ถูกเปลี่ยนจึงไม่แปลกที่ทีม U ยี่สิบสาม ไทยจะแพ้ชาติที่มีโครงสร้างมั่นคงกว่าแม้ศักยภาพนักเตะของเราจะไม่ได้ด้อยกว่าเลยก็ตาม อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญคือการจัดโปรแกรมแข่งขันภายในประเทศที่ไม่เอื้อต่อการสร้างนักเตะ U ยี่สิบสาม โดยเฉพาะเรื่องโควต้าเยาวชนในไทยลีกไทยลีกมักทุ่มความสำคัญไปที่การลุ้นแชมป์หรือต้องการผลลัพธ์ทำให้โค้ชหลายทีมไม่กล้าใช้ผู้เล่นเจนใหม่เพราะกลัวเสียคะแนนนักเตะอายุ สิบเก้า ยี่สิบสาม ปีจำนวนมากจึงไม่มีโอกาสลงสนามจริงอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้เมื่อถึงระดับทีมชาติพวกเขาขาดประสบการณ์ในเกมความเร็วสูง ผลงานจึงไม่เสถียรแม้จะมีพรสวรรค์ก็ตามทีมชาติไทยยุคใหม่ขาดเกมแข่งขันจริงที่ทำให้พัฒนาขึ้นต่างจากญี่ปุ่นเกาหลีหรือแม้แอ แต่เวียดนามที่ให้นักเตะดาวรุ่งลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่อายุ สิบแปด ยี่สิบ ปี การเตรียมทีม U ยี่สิบสาม ไทยในช่วงหลังยังมีปัญหาเรื่องความพร้อมของนักเตะจากสโมสร นักเตะหลายคนไม่ได้ถูกส่งตัวให้ทีมชาติ ในช่วงเวลาเหมาะสมบางครั้งได้ตัวเพียงไม่กี่วันก่อนแข่งจริงทำให้ไม่สามารถซ้อมระบบแท็กติกได้เต็มที่ขณะที่ทีมระดับเอเชียรายอื่น เตรียมตัวล่วงหน้าเป็นเดือน ปัญหานี้เกิดขึ้นจากการไม่มีแผนงานร่วมกันระหว่างสมาคมฟุตบอลกับสโมสร ซึ่งเป็นวัฒนธรรม ที่ผิดพลาดเรื้อรังมานาน ไม่เคยมีการจัดปฏิทินการแข่งขันให้สอดคล้องกับทัวร์นาเมนต์ U ยี่สิบสาม สำคัญแบบจริงจังเหมือนกับประเทศที่มีระบบลีกแข็งแรงกว่าไทย นอกจากนี้แนวทางการคัดเลือกโค้ชของสมาคมฟุตบอลในช่วงหลายปีหลังกลายเป็นประเด็นที่แฟนบอลวิจารณ์หนักการเลือกโค้ชชาวญี่ปุ่น หรือโค้ชที่พยายามใช้ระบบเจแปนเวย์ไม่ใช่ปัญหาแต่การเลือกโดยไม่วิเคราะห์ว่าเหมาะกับนักเตะไทยหรือไม่ต่างหากที่ทำให้ผลงานล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งโค้ชเก่งจริงแต่ไม่เหมาะกับวัฒนธรรมห้องแต่งตัวของนักเตะไทยบางครั้งโค้ชต้องการระบบพร้อมกว่านี้แต่ลีกไทยไม่เอื้อให้เขาทำงานเต็มรูปแบบผลลัพธ์คือทั้งโค้ชและนักเตะแบกรับความคาดหวังเกินจริงจนสิ้นสุดด้วยการแยกทางและเริ่มนับหนึ่งใหม่ อีกครั้ง ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ในช่วงหลังจึงกลายเป็นทีมที่ไร้อนาคตไม่ใช่เพราะนักเตะไม่เก่งแต่เพราะโครงสร้างไม่เอื้อต่อการเติบโตอย่างแท้จริงความต่อเนื่อง หายไประบบพัฒนาเยาวชนขาดความชัดเจนการแข่งขันภายในประเทศไม่สนับสนุนความก้าวหน้าและการลอกแบบญี่ปุ่นโดยไม่ปรับให้เข้ากับตัวตนไทยทำให้ทีมชาติไทยตกอยู่ในวงจรเดิมซ้ำๆหลายปีที่ผ่านมาแฟนบอล จึงไม่ได้เห็นความก้าวหน้าอย่างที่ควรเห็นจาก U ยี่สิบสาม ที่ควรจะเป็นหวังอนาคตของชาติ แต่คำถามคือสมาคมฟุตบอลไทยจะออกจากลูปนรกเจแปนเวย์ได้อย่างไร ทางออกไม่ใช่การเลิกใช้โค้ชญี่ปุ่นหรือยกเลิกระบบแบบญี่ปุ่น ทันทีทางออกแท้จริงคือต้องสร้างโครงสร้างรองรับให้เหมาะกับไทยก่อนเช่นการออกกฎบังคับใช้นักเตะ U ยี่สิบสาม ในไทยลีกการจัดโปรแกรมแข่งขันที่เอื้อทีมชาติการสร้างอะคาเดมีร่วมกับสโมสรการคัดเลือกโค้ชที่เข้าใจนักเตะไทยและที่สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องในการพัฒนาไม่ใช่เปลี่ยนแนวทางทุกครั้งที่มีปัญหา ฟุตบอลไทยมีศักยภาพมากพอที่จะกลับมายิ่งใหญ่ ในเอเชียแต่ทุกอย่างต้องเริ่มจากการยอมรับว่าการลอกแบบญี่ปุ่นไม่ใช่คำตอบทั้งหมดสิ่งที่ไทยต้องการคือระบบที่เหมาะกับนักเตะไทยวัฒนธรรมไทยและความจริงของลีกไทยทีม U ยี่สิบสาม ไทยจะมีอนาคตได้ก็ต่อเมื่อหยุดเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งและสร้างหลักฐานจริงจังอย่างที่ประเทศพัฒนาแล้วทำมานานหลายทศวรรษหากสมาคมฟุตบอลไทยยังคงอยู่ในลูปเดิมแบบทุกวันนี้การล้มเหลว ใน U ยี่สิบสาม เอเชียก็จะยังเป็นภาพที่แฟนบอลต้องเห็นซ้ำเรื่อยๆอย่างไร้จุดจบ